สวัสดีครับผมแค่สะบัดข้อแล้วรอสับแล้วถ้ากลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องครัวไว้รอเลยอ่ะครับพี่น้อง หลังจากไปลุยงานสงกรานต์มาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมเฮ็ดกิจการอัน เฮ็ดรถแห่เฮ็ดวงดนตรีนำนะพี่น้องรับงานทั่วทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศก็ไปครับผมถาจ้างครับอ่ะ นี่ครับก็สิเป็นสามคิวงานที่ทรงครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็สิเป็นนะ เราใส่ซื้อเฟซเด้อพี่น้องเด้อ จารึก น้อยคำตันครับผม กาฬสินธุ์ครับ นี่ก็จะเป็นอัน ไต่ติวอัน วี พี ครับผมไผ่ดามขวานฟังเสียงข่าวๆครับผม ตอกมีเอวครับพี่น้อง สั้นแตกทุกใบครับ ขี่ลงรุมกระดังนะครับพี่น้อง ไปแย่ง ท่าตั้ง อ่าครับพี่น้องหลังจากบริเหตุคลิปมานี่หลายหมื่นเนาะพี่น้องเพราะว่าลุยงาน ตัวนี้ก็จะเป็นนาสมสงวนครับบุรีรัมย์นะครับผม เป็นไตพาย วี วี ไอ พี ไผ่ด้ามขวนนะครับนี่ครับผม ธรรมศาสตร์มันสิสร้างสรรค์คัดสรรสิ่งที่ดีให้เฮาครับเหนียวครับผม ก็สิมีพุทธคุณด้าน ความหมันนะพี่น้องอ่ะเฮาเสือจังไดก็ได้จังสันนะครับ ในโศกโตกโศกมาตรฐานของผมนี่แหละครับผมข้างละยี่สิบเจ็ดใบ เป็น limited นะครับอ่ะฟังเสียงข่าวๆครับ สั้นแบบ slow เป็นไงพี่น้องสั้นเบาๆแบบ slow ละเอียดยิบ ได้ขี่ก็ออกคือเก่าครับพี่น้อง เสียงสิเป็นอันเอกลักษณ์เด้อพี่น้องเด้อสั้นในสองทางเหมือนเดิมครับ สั้นง่ายครับเห็นสั้นง่ายเด่นคอมือเป็นบ่เป็นพี่น้องทักมาบอกเลยครับ ผมปรับให้เขากับเจ้าของตอกนั่นๆครับผม อันนี้ขอบบุญขอบคุณนะสมสงวนครับถาตะโรนนะครับเพราะว่า พี่น้องก็จะหูนะครับคิวงานตายไพ่นี่ต้องสั่งครับต้องสั่งใบแบบดนแห้งนะพี่น้อง ซ้ำจะมีใหม่ครับผมมีการมัดครับผม ตอกทุกดามผมเขา ซีสันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ตอกซีสันเสียงจะละเอียดแน่นอนพี่น้องแม่นแท้หนูไปฤดูนี่ เพราะว่าหนูมันสิได้ยินตอก สองสันสามสันมาเบิดปีเนาะน้องพี่น้องเนาะปลายฤดูเจอตอกซีสันเข้าไปก็ เสียงจะจะบ่ค่อยสั่มไผอะพี่น้องเบาเบาง่ายครับพี่น้องลองเบิ่ง นี่นะครับผม ถ้าบ่ดีจริงก็ลูกค้าเก่าเพิ่นบ่สั่งมาเพิ่มเรื่อยๆหรอกครับพี่น้อง ลูกค้าเก่าวีวีพี่ผมอยู่ในนี่หลายแห่งนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นงานผิวขางตายพายไผ่ด้ามขวานสีสีออกเป็นสีนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ สีออกสีแบบเทาๆดำๆเขียวขี้มาแน่นี่นะพี่น้องนี่ บอกบ่ถือครับอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน service ครับผมงาน service นะครับของนานุยนะครับ ของนานุยทางมุกดาหารมีประสบการณ์พี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นแต้มหมานเองเด้อพี่น้องนี่ นานุยเพิ่นแต้มหมานเองก็สิมีเปลี่ยนใบ ตอกอยู่สองเส้นครับกับมัด กับมัดไม้พี่น้องเพราะว่ามันมันดูดพี่น้องมันดูด มันดูด เพิ่นอาจสิสั่นแห้งเกินไปก็บ่ฮู้นะพี่น้องมันก็เป็นหลายปัจจัยแต่ว่า ผมทำการมัดแล้วก็หยอดหยอดกาวตรงมัดไว้แล้วพี่น้องเสริมเสริมความแข็งแรงอ่ะ แล้วก็มาอัปเดตด้ามรุ่นใหม่เพราะว่าน้าหนุ่ยเพิ่นสั่งไปนั่นเป็นนั่นเพิ่นสั่งให้พ่อบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อทั้งมุกดาหารเป็นนั่น เป็นด้ามรุ่นเก่าตอนนี้เป็นอัปเดตให้น้าหนุ่ยเป็นด้ามรุ่นใหม่เสียนตอก เปลี่ยนอยู่สองเสียนครับมันแตกพี่น้องมันแตกการสั่นเฮาก็บ่จำเป็นต้องสั่นแห้งหรอกอ่ะฟังเสียงข่าวๆครับ มันก็ วี วี ไอ พี ผิวข้างตายพายไผ่ด้ามขวานอ่ะพี่น้องฟังเบิ่ง สั่นง่ายเหมือนเดิมครับผมบ่จำเป็นต้องสั่นแห้งหรอกครับ นี่ละพี่น้อง ตัวนี้เน้นสั่นง่ายครับตัวนี้ สเต็ปนี่ก็พอแล้วพี่น้องนี่ สเต็ปนี่ก็พอแล้วหนูบ่จำเป็นต้องต้องเสียงดังแห้งหรอกครับ ตอกที่ดังแห้งๆสั่นแห้งๆต้องเป็นหนูป่าอ้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลมพัด ใบอ้อยนี่มัน มันจังสิตอกเขาเสียงดังแห้งเท่าใดก็แห้งดีมันจังสิได้สู้กับอันป่าอ้อยได้อะ อ่ะครับผม เซอร์วิสให้เรียบร้อยครับผมนี่นะครับ หลังจากเซอร์วิสแล้วครับ ด้ามนี่สิเป็นด้ามสะท้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อหุ้มทอหดใส เพิ่มความแบบทนทานนะพี่น้องเพราะว่าสติกเกอร์สะท้อนแสงนี่ กันเอาหุ้มทอหดใสไปอีกมันก็สี สีก็สิสดใสอยู่ตลอดนะพี่น้องมันสิบ่ซีดนะความหมายของผม ผม เบาได้ว่าผมเป็นเจ้าแรกที่อันหุ้มอันใสเป็นเจ้าแรกตามที่พี่น้องได้เบิ่งในคลิปนะครับผมหุ้มมาดนนะครับนี่ อ่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ผิวข้างใต้พาย วี วี ไอ พี ก็เสียง เห็นบ่พี่น้องมันจะมีเสียงตามเสียงเอ็กโคนะพี่น้องเพราะว่า มันเหนียวมันแก่นอยู่อยู่ในกออยู่อยู่ในลำมันเองนะพี่น้องนี่ บ่แม่นว่าสิได้ได้เบิดทุกดำเลยพี่น้องตายพายกลางก่อน ดำ ลำลำที่เอามาใส่ได้นี่คือมันเหนียวในโตมันแล้วก็มันบ่มีห้อยแตกนะพี่น้องนั่นแหละครับ นี่นะครับการตัดของเพิ่นเพิ่นก็สิแต่งคันหาตัดมานะครับพี่น้องเพิ่นก็สิ เหตุการณ์วิธีการขอนะพี่น้องเป็นความเชื่อครับอ่ะ อ่านี่ครับตายไพ่ตัวนี้เป็นหนาส้มสงวนสั่งไม้ตัวนี้ของนาหนุ่ยส่งมาเซอร์วิสกับผมอัปเกรดดำ อันดำดำรุ่นใหม่ล่าสุดของผมก็สีใส่รุ่นนี้ตลอดไปแล้วพี่น้องอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นของนานี่แหละครับจารึกน้อยนะครับผม ทั้งกาฬสินธุ์อ่ะ เป็น ใต้ติวไผ่ด้ามขวนอ่าพี่น้องฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสำหรับตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีเฮาครับผมแค่สะบัดข้อแล้วรอสับแล้วทักกลับไปบอกพักพวกเตรียมเครื่องครัวไปรอเลยขอให้พี่น้อง มันหมานทุกการเดินทางพี่น้องสองทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่หนึ่งศูนย์หกเจ็ดเก้าโทรมากก็ได้ครับ หรือสิเพิ่มเป็นหมู่ในไลน์แล้วก็ทักมาคุยกันก็ได้แล้วก็ Facebook กับเพจ อันเดียวกันเนาะพี่น้อง พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นดูโปรไฟล์กับ YouTube กับเพจอันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าสับสนครับผม เพราะว่ามันเคยมีเพจปลอมขึ้นมาผมไปสแปมหลายเทื่อแล้วครับอ่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไปสำหรับพี่น้อง อันที่บ่ฮู้ช่องทางการติดต่อพี่น้องสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ในอันใต้คอมเมนต์ในคลิป YouTube ผมได้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะโทรกลับอ่า แจ้งราคาในนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันผิดกฎระเบียบครับผม เพราะว่าเขาให้เป็นลงคลิปผลงานนู่นนี่ขั้นเป็นแจ้งราคาแจ้งนั้นลงไปมันเป็นการขาขายนี่ สองผมมันบินมาละสองหนึ่งอ่ะพี่น้อง นี่นะครับ บ่ต้อง สั้นแห้งหรอกพี่น้องเสียงแตกต่างกันไปตามดุล อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้แค่สะบัดข้อแล้วรอสับแล้วถ้ากลับไปบอกพักพวกเตรียมเบื้องขั้วไปรอเลย พรานหนูอุบลตอกเกษตรก้าวข้ามมาขอบคุณและสวัสดีครับทุกกำลังใจทุกการ support ทุกการ กดติดตามและทุกการรับชมครับผมผมจะพัฒนาสิ่งที่ดีๆคัดสรรสิ่งที่ดีๆให้พี่น้องต่อไปครับผมสำหรับผมกับมั่นใจไผ่ด้ามขวานเป็นที่หนึ่งของผมครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก้าวข้ามมาสวัสดีครับ